ฮัลโหลทุกคน เปิดเรียนวันแรกเดินไปมหาลัยกันนะคะ ใช้เวลาเดินประมาณ สิบห้า นาที มีเดินขึ้นเขาเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่น้อย มาเรียนที่มหาลัยซอกังนะคะ อันนี้จะเป็นตึกเรียนภาษานะคะ มีภาษาไทยอยู่ด้วย พอเข้าไปในตึกนะคะ มันจะเป็นชั้น สี่ เราก็ต้องเดินลงไปชั้นล่างนะคะ ชั้น สาม เพื่อที่จะไปรับหนังสือแล้วก็จ่ายเงินค่ะ จ่ายด้วยบัตรหรือเงินสดก็ได้นะคะ ห้องเรียนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไว้จะถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ พอดีไม่อยากถ่ายติดเพื่อนๆคนอื่น แล้วก็ข้าวเช้าค่ะ เป็นกาแฟ พอเลิกเรียนวันแรกก็เจอเกาหลีมุงเลยค่ะ แล้วดูสิว่าเราเจอใคร เจอไอดอล คิมจียอนค่ะ อ่ะแล้วเราก็มาต่อกันที่โรงอาหารของมหาลัยนะคะ มันจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ จ่ายคนละ เจ็ดพัน วอน เลือกตักได้ตามใจชอบเลยนะคะ มีหลายอย่างมากๆ แล้วพอดีก็มีกิจกรรมสำหรับนักศึกษาเกาหลีนะคะ เราก็แอบไปเดินเดินดูเหมือนกัน ไปเดินตามหาโรงยิมกับเพื่อน feel เหมือนอยู่ในซีรีส์เลยค่ะ ห้องกีฬาอื่นๆจะอยู่ชั้นใต้ดินนะคะ แวะคาเฟ่ก่อนกลับบ้าน เขาจะมีเครื่องสั่งอาหารอัตโนมัติแบบนี้นะคะ จ่ายเงินก็สะดวกมากๆ แค่เสียบบัตรก็ได้เลยค่ะ วอฟเฟิลสตรอเบอรี่กับอเมริกาโน่อร่อยมาก อยู่เกาหลีก็ต้องเดินขึ้นเขาทุกวันไม่เดินเหมือนมาไม่ถึงนะคะ